ครับเนื่องจากเมื่อกี้เราเริ่มงานแล้วผมรีบเกินไปครับวันนี้เราจะมาเต็มๆกันใหม่ครับ เลย เฮ้อลืมกันแล้วก็หมดเลยทุกคนทำเคยสินะ เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอะ เนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของ พี่ปุ๊กเว็บมาสเตอร์ของเรา พวกเราก็เลยอยากจะกล่าวคำว่า Happy birthday to people Happy birthday to people Happy birthday Happy birthday Happy birthday to people บุ๊กเงือบครับเงือบ เอาละทุกคนได้เวลา party กันแล้วโอ้มาเพียบเลยครับ ที่จะงานวันเกิดพี่แถมชวนเพื่อนมาเยอะแยะเลย ไม่เป็นไรครับในเก้าอี้ข้างๆที่เนี่ยเหลือไว้ให้ใครนั่งเหรอ เขานั่งมันกับพี่เร็วกรีกรี เดี๋ยวก็รู้ค่ะ <laughs> อือค่ะ เอ๊ะ เก้าอี้ บังแบบนั้นเห็นไฟ อืม เห็นแฟนชัดเหรอคะอืมอืม อืม สมัยเกิดพ่อ โอ้ สบายขนาดนี้เลย อะไรกันหนิงกัน ข้าเดี๋ยวจะดูรู้ว่าว่ามีใครอยากได้อะไรเพิ่มหรือเปล่าขอบใจมากมากไว้ถ้าอยากรู้สึกทำไมล่ะก็มาคุยกับพี่อีกทีนะโอเคครับครับเราจะมาสำรวจกับบรรยากาศในงานกันครับเย้ หยายใครมาอ่านหาว่าผมมา เออทำไมต้องมานั่งเบียดกับพวกตัวผู้ด้วยฟะ ตัวผู้ ตัวผู้ ชนแก้ว ช่วยกันมา ชะตาลำเค็ญ รุ่นหายพี่เต้ยยังไม่มานั่งข้างบีแล้วนี่ฮะ กงจริงแหละแต่พี่บุ๊ก ตัวใหญ่ นั่น เฮ้ยขี้โกงชะมัด เฮ้ยเหี้ยสองคนนี้มาได้ไงอ่ะ อันนี้ผมเป็นลูกมือพี่บอสเอง ครับแล้วก็เครื่องดื่มเราเรียกผมทันทีเลยนะครับ อืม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  เขาอยากนั่งชีตแบบนี้ไปเฟิร์นงอพี่บุ๊กใจร้าย มึงได้ลงคอ ใครตดฟะ ผมเปล่านะ ดื่มให้ลืมเรื่อง รู้เรื่องกันเต็มมาวีจะดีกว่านะ ได้อีโมเห็ด ผมว่าบางทีผมควรจะ จะชอบอะไรพี่นี้ดูนุกกระดีมเต้นสิเฮีย บุ๊กพี่หนิงสวีทจังหน้างั้นเราไปสนุกกันบ้างสิ เอ็มก็กระบะไปไหนรับตาคนฮ่าฮ่า ตาเต้ยอยู่ไหนวะเนี่ย สนุกจังหน้าวันนี้ อยากไปเต้นบนเวทีมั่งเต้นบนเวทีอืม แฮ่ยังค่ะพร้อมอะไร คิกคิกคิก นานทีได้มางานแบบนี้ก็สนุกดีเนอะ ไปว่ากินน้ำพุอีพุงกลาง จินตนาการสุดปลายฝันอ๋อ เราจะไปบนเวทีกันบ้างครับ ทำไมต้องเป็นเรา อ่ะเต้นตาม เป็นความเกย์ ลานบินหมด บิน จะเต้นเหมือนหน้าอย่าคิดมาก มันต้องเต้นแบบนี้งะพี่นุ งะพี่นุ แฮ่สำราญอุมิวอุมิว อยู่ที่นี่ได้อย่างไร ฮึกทำไมทำไมต้องอยู่ ในตู้นั้นต่อ ตู้นั้นเต้นสุราอย่างนี้เสียเชิง โป้งเมฆหมด เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คคะแนนกันอีกรอบหนึ่งครับโอ้ตอนนี้ก็ช้าๆไม่ต้องรีบ มาเว้ยที่คริสตัลแต่ก็เพื่ออ่านคริสตัลก็สุดท้ายบอกคะแนนเนี่ยผมทำให้อ่านก็สุดท้ายจะดีกว่า เครดิตผู้สร้างคุกกี้ ขอขอบคุณ อินเตอร์แบรนด์พี่หลายคนที่ ประสานความรู้บุ๊กพี่ลินไม่หนึ่งเอาโคตรจัง เค้นนั่นคือเพื่อของขวัญนั่นคือพี่บุ๊กแบดครับอาจจะไม่สนุกแต่มันอ่อมีบักบ้างความอ่อนหัดของพวกเราขออภัยมาให้ด้วย ข้อความชาว จี ดี เอส อยากขอบคุณพี่น้องจีทุกคนที่ผ่านเรื่องอะไรไปด้วยกันหลายเรื่องนะคงไม่โกรธนะที่เอามาที่นี่น้องมาผู้ประจำสั่งแห่แต่ไม่ได้บอกกล่าวกันอีกต่างหากขอบคุณประจำชาว จี ดี เอส ทุกคนที่รวมถึงทุกท่านที่อุตส่าห์เล่นจบไว้เจอกันไม่ได้เกมหน้า คะแนนที่ผมได้ก็มีสามจุดแปดนะโอ้ทำให้แต่ยังขายไม่ความน่าเสียดายจริงๆครับ เฮ้ยพานี้แค่พาชมงานครับโอเคครับสวัสดีครับเย้